ค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์บุญเกษมมาจากกลุ่มพระธาตุกลางน้ำเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุดาริธนา มาจากกลุ่มพระธาตุหล้าหนองมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชาภารัตนปัญญาเลขที่สิบสี่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งกลุ่มพระธาตุกลางน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์วิเศษสุนทรค่ะ มหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบ มาจากกลุ่มพระธาตุกลางน้ำค่ะ
พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุหล้าหนอง เชื่อกันว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุฝ่าพระบาทข้างขวาของพระพุทธเจ้า มีอายุมานานหลายร้อยปี โดยเมื่อก่อนตัวเจดีย์จะอยู่บนฝั่งริมน้ำในเขตวัดพระธาตุหนองคาย พอถึงฤดูน้ำหลากแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากจะกัดเซาะตลิ่งบริเวณวัดจนพังทลายหายไป ซึ่งตามบันทึกกล่าวว่ากระแสแม่น้ำโขงกัดเซาะตลิ่งพังเข้าไปจนถึงองค์พระธาตุหล้าหนอง และพระธาตุได้พังลงในแม่น้ำโขงพระธาตุล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหักออกเป็นสามท่อนที่เราเห็นโผล่เหนือน้ำมาก็คือฐานเหลี่ยมมุมฉากด้านหนึ่ง ปัจจุบันได้มีการสร้างพระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำจำลองขึ้นไว้บนฝั่ง
ชุดเล่นไม่มีสีขาวไม่มีสีอะไรนอกจากสีดำ
นี่นะคะเราก็ซื้อมาแล้วนะคะได้แค่นี้นะคะ เราจะไปกันต่อเลยนะคะหยุดวิดีโอก่อน
เองเพื่ออุทิศ
หมด
เรียบร้อยก่อน
เห็นหมดทุกคนนะ
ใช่
หนึ่งสองสาม